อ่า วันนี้เราก็ กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม วันนี้มาอยู่กัน ใน Battlefield นะ Battlefield V นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันใน Kidhod Gaming มาอยู่กับ Battlefield V กันนะครับผม ผมจะเล่นเป็นหน่วย Assault Rifle ก่อนแล้วกัน นะโอเค นี่เราต้อง ทำอะไรเอ่ย เราต้องทำอะไร อ๋อ เราต้องรอ player ก่อนนะครับ ตอนนี้ก่อนที่เราจะทำภารกิจนี่นะครับผม ค่อนข้างที่จะนะ ฝั่งนู้น โอเค เราน่าจะเป็นการป้องกันชายฝั่ง โอเค ตึ๊บตึ๊บ ทางนั้นจะเป็นเรืออเมริกานะครับผม อ่า ฝั่งเราจะเป็นของฝั่งญี่ปุ่น โอ้ เราต้อง ไปกันต่อ เราต้องรอ จนกว่าผู้ชม แต่ว่าตอนนี้สควอตเรา โอ้ หายไปหลายคนอยู่ คนน้อยนะเนี่ย คนน้อยมากเลย โอเค เราต้องออกมาจากทางนี้ครับเรือ โอเค มีสักแค่จุดเดียว นะ มีแค่จุดเดียวเราก็จะกลับอ้อมไปจากทางนู้น ตอนนี้เราต้อง รอผู้เล่นกันก่อนครับ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเรายังมองไม่เห็นเขา โอ้ ออกกันไปหมดแล้วเหรอ โอ้ ออกกันไปเยอะอยู่นั่นเนี่ย ออกกันไปหมดแล้ว โอ้ เราจะอยู่ทำไมล่ะเนี่ย ต้องไปหา อย่างอื่นเล่นแล้วล่ะครับ เพราะดูแล้วทีม ฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่มีเลย ตอนนี้มีผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์คนเดียวนั่นน่ะ โอเค เรามาลองปืนก่อนที่ออกไปกันแล้วกัน โอเค นี่ปืนแก๊ป นี่คือ Assault Rifle นะครับผม มีความแม่นยำค่อนข้างสูง damage ค่อนข้างแรงนะครับผม โอเค reload ปึ๊บ ดึงประมาณนี้ ผมขอลองยิงไปหน่อยดิ ไม่ได้ไกลขนาดนั้น โอ้ ถึงนะ ถึงเลยแหละ โดนด้วยนะ โอเค เราออกไปดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็ โอเค ผมขอตัด ตัดไปเลยกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาอยู่ อ่า ตอนนี้เราก็เจอห้องละที่มีคน ตอนนี้เขากำลังฝั่ง F เรากำลังโดนยึดอยู่นะ เราก็ไปเลย โอเค ฝั่ง F เรากำลังโดนยึดอยู่ จากฝ่าย อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย เราเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง F โดนยึดอยู่นะ น่าจะมีเต็มที่สองคน เพราะว่าค่อนข้างที่จะยึดได้นาน โอเคหัว โอ้โห เราก็ ไม่รอดเหมือนกัน อะไรโอ้ มีไหมเนี่ย ไม่มีพวกอยู่ตรงนี้เลยฮะ เอฟเราน่าจะโดนยึดแล้ว รู้สึกว่า แบบฮานาบดะนี่ อ๋อ เราอยู่ฝั่งอังกฤษนะครับผม เราอยู่ฝั่งอังกฤษ คือจาก G ครับ G โดนยึดอยู่ อ๋อ ขอเล่นไป Assault G G G โดนยึดอยู่ครับ ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายแต่หลังแอนอยู่ครับ โอเค เราต้องมุ่งหน้าไป ปาระเบิดไว้ครับ ตามร่อง โอเค โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โดนในนี่เข้าไป ไม่รอดเลย มีหมอไหมนี่แถวนี้ โอ้แย่แล้ว support โอเคครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้รู้สึกผมจะไม่ค่อยเห็นพลรถถังเกิดสักเท่าไหร่นะ ว่าเล่นเป็น ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน medic ก่อนแล้วกัน เพราะว่าน่าจะ ดูดีที่สุดละ โอเค ตรงนี้เรามีรถอยู่ โอเค นี่เราอยู่บนรถ โอเค ตายละ เราต้องลงก่อนครับ อยู่ในรถอันตราย เดี๋ยวเราต้องยึด จุด F ให้ได้นะ โอเค เราต้องหาจุด จะมาก็จะมาจากทางฝั่งนี้ซะมากกว่านะครับผม ต้องรอ ยึด capture นี้ให้ได้ ยึดให้สำเร็จ โอเค เรายึดสำเร็จแล้วครับ ตอนนี้เรากำลัง เข้าในทางฝั่งของเราอยู่ ดูจากตรงนี้ตรงนี้เป็น E อยู่ เราจะมีคนมาจากทางฝั่งนี้อยู่ ตรงนั้นมีเพื่อนล้มครับ โอเค ผมจะไป E E ต่อ โอเค ผม capture สำเร็จละ มีในร้อยสามสิบเมตร ไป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  ยิงระเบิดควันน้ำร่องครับ โอเค เกมเห็นละ โอเคครับ ข้างบนมี บนมีข้างบนมี โอเค จากตรงนี้ไปจากข้างบน น่าจะมีอยู่ข้างบนครับ โอเค ล่วง เป็น sniper ครับ มันจะมีคนตามเราขึ้นมาหรือเปล่า คนตายที่นี้ครับ ผมได้ยินเสียง เฮ้ย อุ๊ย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  โอ้โห ไม่รอดอีก โดดลงมาเลือดก็ลด ตรงนี้มีใครอยู่ไหมโอ้ไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครโถมมาอีเลยครับมีผมคนเดียว โอเคไม่เป็นไร เราจะไปในจุดไหนต่อ B ครับ B โดนยึดอยู่ Assault ผมถนัด Assault ที่สุดแล้ว ตามตรง เอาระเบิดดำร่อง อุ้ย หลบก่อนครับหลบก่อน มีน่าจะมีคนอยู่ในพุ่มไม้ ใช่ใช่น่าจะมีคนอยู่ในพุ่มไม้เอ้ยรถถังหรือเปล่า อุ้ย ไม่ทันแล้วครับ ว่าอยู่ผมได้ยินเสียงรถถัง โอ้นี่เป็นรถถังจู่โจมแน่เลย โอเคไม่เป็นไรครับ เราก็ จะไปถล่มรถถังไม่ได้แล้วเพราะเนื่องจากมันอยู่ไกลจุดจุดตัวนี้ เพื่อนถมไป C F โดนยึดอยู่ เข้า F ก่อนครับ E จากฝั่งตรงนู้นโอเคเพราะว่าเราต้องยึด F เราต้องยึดในส่วน F E ให้ได้นะเพราะว่ามันจะเกิดใกล้มันจะโถมมาได้ตลอดนะครับผม โอเคผมเห็นละ ผมเห็นละผมเห็นละ โอเคปาระเบิดไปครับ โอ้โห มันยิงไล่หลังมาเลย จะเกิดไม่ได้ละ Medics Medics ตายแล้วครับผมปล่อยตายเลย เดี๋ยวเราต้องไป ลงตรงไหน ที่มีเครื่องบินด้วยนะ แต่ผมไม่โปรเครื่องบินแล้วเท่าไหร่สินี่แหละประเด็น เราต้องไปลง ตรงจุด F ลงจุดนี้เลย เพื่อเรายึดดีอยู่ครับ จุด F จะไป F จะไป F โอเคผมเห็นบนหอคอยไหม มีหลายตัวอยู่นะ น่าสไนน่าจะได้อยู่นะด่านนี้ผมว่า แต่ถ้าเขาใช้สไนผมจะมองเห็นอยู่ เพราะว่าแสงแดดมันส่องแล้วเราจะเห็นเป็นแสง แต่เขาเล็งมาทางเราโอ้เราต้องเดิน เราต้องเดินไปทางฝั่งนี้โอ้เดินรถแค่นี้ไม่เป็นไร ไปต่อไปต่อ โอเค ต้องยึด F มาเป็นของเราให้ได้ครับ ไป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 ใส่เพื่อนเราจะ มองท่องไปแล้วครับผม จังหวะนี้ไปได้ยินเสียงได้ยินเสียงอุ๊ยอุ๊ย โอเคครับได้จุด ถึงต่อ หลบก่อนครับหลบก่อน โอเค ไปโอ้โหสองตัว ต้องใช้สไนครับ สไนเพียบเลยผม อยากเล็งสไนอยู่พอดีเลย เจอสไนเพียบ เปลี่ยน scope กัน เปลี่ยน scope เปลี่ยน scope scope ยาวโอเค เอา เอาอันนี้สิครับ เราก็เปลี่ยน scope เป็น อันนี้พอ โอเค รู้สึกว่ามันมีอันนี้ให้เราอัพอยู่ quick reload โอเคครับ เฟิร์มไปเลย จากจุด F โอ้ โอเค จะขอ จัดการผมเห็นละ จากตรงนี้ ทีลาเนี่ยโอ้ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วหนึ่งตัว มีไหมมีไหมหนึ่งหนึ่งตัว มีไหม เอ๊ะ โอเคหนึ่งตัวครับ โอเค โดน โอเค ล่วง เพื่อนเราคิวไปละ ไม่มีแล้วครับผม อ่า เราเจอแล้ว อืม อืมเห็นผมเหมือนกัน โอ้ย ต้องชักต้องเล็งหัวเต็มๆเนี่ยอย่างเงี้ย เจอแล้ว อุ้ย เข้า เข้าอยู่แต่ damage มัน ระยะค่อนข้างไกล โอเค หัวแตก โอ้โอ้โอ้ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ โอ้ นี่ไง นี่ไง โอเค โอเค คนยิง นี่ไง ตายไหม ไม่ตาย ไม่ตาย มีช่องให้เห็นอยู่ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ อืม นี่ไง นี่ไง อืม ยิงเข้าไปก่อน ผมเห็น โอ้โห เดินป้วนเปี้ยนกันเพียบอยู่นะ มีคนเดินเข้ามาครับ โอเค เข้า เข้า โอเค ตายครับ เข้าหัว ไหนอีก โอเค ผมเห็นแล้ว อุ้ย อุ้ย โอเค ตาย ย้ายจุดก่อนครับ เพราะว่า เขาเห็นตำแหน่งผมละ ต้องย้ายจุดสอง โอเค เจอละ เจอแล้ว เจอละ อ้าว ตาย โดนเครื่องบินฝั่งเรา โอเค ผมเห็นหมอ โอเค นี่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  นี่เดินอยู่ โดนไหม ไม่โดน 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 โอ้ยอยู่อยู่ อุ้ย ต้องเล็งหัวครับ โอ้โดน เราได้ assist ครับ โดนครับ โดน ตัวอยู่ตรงนี้ครับ น่าจะเป็น โอ้โห หัวอย่างงี้นี่ หัวเต็มเต็ม เต็มหัวช่องนี้ไม่มีแล้วเหรอ มีหรือเปล่า แต่เห็นเลือดสาดอยู่นะ เห็นเลือดสาดอยู่ โอเค เราต้อง ต้องมา จากข้างบนนี้ ถ้าเราไม่ยึดมันก็ไม่มีประโยชน์ครับ ไม่มีแนวราบไปยึด เราก็ยิงมันก็เราก็จะแพ้อยู่ดี ผมเห็นรถถังนะเมื่อกี้นะ ขอส่องก่อน มีอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย ยังไงยังไง นิ่งไปแล้วเหมือนเขาจะไม่ออกมาให้เราเห็นละ เพราะเขารู้ว่า เสียเปรียบ โอเคเราต้องไปยึด เอฟ เรากำลังยึดอยู่ครับ ต้องไปช่วยเพื่อนครับ เพราะว่าจุดฝั่งนี้ถ้าเรายึดไม่หมด เสียเปรียบแน่นอนครับ ตรงนี้ใครยิงผมนะ เดี๋ยวเราต้องไป โอเค ตรงนั้นมี ตรงนั้นมียิงค่อนข้างยากอยู่ ไกลจัด มีรถถังแล้วเนี่ย โอเค มีคนอยู่ไหมเอ่ย มีมีรถถัง มีรถถังอยู่ โอเค เรา ตั้งจุดเอาไว้ประมาณนี้ เออ วางเชือกไว้ เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงผม เฮ้ย เราลงไปละ เดี๋ยวเรายึด F สำเร็จละ ต้องการกระสุนเพิ่ม ตอนเนี้ย ต้องการกระสุนเพิ่ม อ้าว ทำไมมาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะเรา โอ้ ขอปืนหน่อยเถอะ เยี่ยมเลยเพื่อน โอเค เราได้ปืนแล้วครับ เราต้องเปลี่ยน มอง โอเค มาก่อนดีกว่าครับ โอเค เราต้อง บุกเข้าไปต่อ ใช้จุดตรงนี้ โอเค สไนด์ เอ้ย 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 ครับครับครับ อืม ไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ตายอยู่ ใกล้ตายอยู่ เอาไปไหนแล้ว พลาดเลยครับ เข้าหัวอยู่นะ พูดถึงอะ ครับ มันเข้าหัวอยู่นะ เดี๋ยวเราลงไปละ จากตรงนี้ไป นี่ เค อี นี่พอดี ตายแล้ว ได้ยิน ผมได้ยิน เจ็บแล้ว โอเค ร่วง ใจเย็นไว้เพื่อน เย็นไว้ เย็นไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครยิง ไปอ๋อรถถังฝั่งเรา เดี๋ยวครับ โหล่วง ไม่เป็นไร เราจะได้ น่าจะมีสควอตทีมเราอย่างนี้อยู่ เราต้อง เปลี่ยนเป็น นี่แหละตอนนี้จากจุด F โอเคนี่จุด E ลงมาพอดีเลย ไปเพื่อนเปิดยาให้ละ ปาระเบิดน้ำร่อง จากตรงนั้นมีอยู่ โอเคโดนเป้าหมาย โอเคล่วงโอ้ฮอบีจียิงเราเลยเหรอเพื่อน มันไม่ง่ายเกินไปหน่อยเหรอ โอเคครับ โอเคล่วง ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ โอเคเพื่อนใจเย็นไว้ ไหนเอ่ย ลงมาลุกขึ้นมาเพื่อนโอเคเราต้องการนาย ยังอยู่อยู่ ยังมีคนเนอะ ไม่ใช่ อยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างบนแน่เลย ไม่มีนะ มันอยู่ตรงไหนเอ้าเพื่อนเราล่วงแล้วครับ เพื่อนล่วงแล้วเพื่อนล่วงแล้ว เห็นไว้พวก โอเค ขึ้นมาพวกสไนแน่เลยครับ โอ้นั่นไงผมว่าแล้วเจอละ โอ้โอ้โดนโดนไล่หลังไล่หลัง โดนหลังโดนหลัง ไล่หลัง โอเค หมดหมด เพื่อนเพื่อนตายแล้วโอเคไม่เป็นไร จากตรงนี้โอ้ยโถมมานี่เยอะเกินไป โถมมานี่เยอะเกินไป เดี๋ยวเราไปช่วยครับใจเย็นครับ โอเคเราโถมนี่เยอะเกินไปครับเราโดนยึดหมดละ เพื่อนใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้เพื่อน ลุกขึ้นมา โอเค เราต้องการ กระสุนเพิ่ม อ๋อเพื่อนเราเหรอโอ้มองเป็นอะไรเนี่ยไป เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ G ทำไมเราไม่ไปยึด G โอ้ฝั่งนู้นเป็นของมันหมดเลย เราไปยึด G แล้วครับ ฝั่งนู้นแทบจะเป็นของ ของเขาหมดเลย มีรถถังอยู่ตรงนู้น โอเคเราต้อง เดี๋ยวเราต้องปาระเบิดควันนำร่องให้ทีม ข้ามสะพานไปให้ได้ครับ โอเค ไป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  ระเบิดนำร่องไปก่อนครับ ใช้ไปให้หมด โอเค โอเคครับปาระเบิดไปแล้วมองไม่เห็นแล้วครับ ผมได้ยินเสียง โดดมีทางอื่นนะ เออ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 โอเค โอเคเป็นการ stealth ที่สมบูรณ์แบบมาก แต่ตอนนี้ไปขึ้นอ้อมจากฝั่งทางฝั่งฝั่งซ้าย โอเคเพื่อนเราบวก เรามีรถ โอเค เพื่อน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  โอ้มีรถถังครับ ลำบากแต่ว่าไปได้อยู่ หนีครับหนี เจอละ ได้อยู่ จังหวะนี้ ต่อ โอ้โหเรียบร้อย
อัดวิดีโออยู่เหรอ
อัดวิดีโออยู่
เสร็จยังอ่ะ
ยัง
เออเปล่าจะให้เดินนึกก็ว่าจะให้เดินไปถามของรถว่าเอาแบบเป็นกับกาบแบบไม่ต้องสับได้เปล่า แล้วกูไปถามเขาเองไม่เป็นไรหรอก
เออ
เดี๋ยวไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นมันไปเล่นแล้วตอนเย็นกูมาส่งมัน
อะ
เดี๋ยวไอ้เฟิร์นมันกลับไปด้วยแล้วตอนห้าหกโมงเดี๋ยวกูกลับมาส่งมันเองคนเดียว
เออ
เออแค่นั้นแหละ
ไงไงต่อ โอ้โห ต่อทีละนิด โอเคครับมีคนลงจากทางซ้าย เราต้อง เหมือนน้ำร่องโอเค มีคนมาจากทางซ้ายโอ้โหโดนระเบิด มีคนมาจากทางซ้ายครับผมเห็นอยู่ เหมือนมีคนยิงผม โอ้ assist เฉยเลย ไม่เป็นไร เขายึดจุดดีโอ้เราจะแพ้นะเนี่ยเพื่อน ไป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  ไปไปไป อ๋อโดดเอาขึ้น โอเคโอเค จากตรงนี้มา โอเคครับโล่งโอเคเราได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมต้องไปยึด มันอยู่ตรงนี้กันหมดเลยครับ เดินเดินครับใจเย็นใจเย็น ฟังเสียงครับฟังเสียง Stealth stealth ฟังเสียง อยู่ด้านบนแน่นอน โอเคเพื่อน เพื่อนเอาเพื่อนไปไหน โอ้ โอ้เพียบ เพียบ โอเคได้อยู่ ออกไปเพื่อน
Get patched up, soldier.
ยังเหลืออยู่อีกเพียบเลยครับ ทางฝั่ง ขวาไม่มีซ้ายมา โอเคเจอละ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคมา ป้อมปืนโอเคครับหมดละ เคลียร์แล้วครับ ได้แล้วเคลียร์กับทีมเรา เดี๋ยวผมเติมกระสุนก่อน บีกำลังโดนยึดครับ ลงบีลงบีลงบี ใครเหมือนยิงระเบิดมาหาผมวะ โอเคทีมเราก็ยัง ปาระเบิดนำร่องไป น่าจะมาจากทางนี้ดิโอเค ตั้งมีสิบพวก โอ้โอ้โอ้ โอเคตาย โอ้โอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อน มันหมอบอยู่หรือเปล่า โอเคมันตายแล้ว โอเคเรายึดกลับมาคืนได้แล้วครับ จากตรงนี้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนล่วงอยู่ไหนเอ่ย โอเคช่วยเพื่อนก่อนครับ
Easy, I'll help you.
ช่วยเพื่อนก่อนโอเค เดี๋ยวนี้ไป นี้ไปก็ ยังไงนี่ โอ้โอ้โอเคเพื่อนไป
First aid, Mucker.
เรากำลัง โอเคเราได้เปรียบ ต้องไปละ ไป ไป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 โดดโดดโดด โอ้โหแบบนี้ก็ได้แล้ววะ ในจุดนี้ เราเหลือจุดโอ้เรากำลังโดนยึดอยู่ครับ ประมาทไม่ได้เลย อยู่ตรงไหนเอ่ยโอเคเติมคลังแสงก่อน จุด F จุด F จุด F F F โอเค มีรถ มีรถอยู่ ต้องรีบไปแล้วเพื่อน ไป เอา ไปไม่ได้เฉย โอ้แย่ละ เอ๊ะต้องสร้าง โอเค สร้างครับ ตอก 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 โอเค ตอกเรียบร้อยแล้ว ไปเลยหมู่เฮา ไปจะไปทางฝั่ง F โอเค เราได้แล้วครับผม โอเค เราต้องไปจากฝั่ง F โอเค เราขึ้นมาแล้ว โอเคครับลง เปลี่ยนปืน โอเค ปาระเบิดน้ำร่อง โอเค เอาขึ้นมา โอเค ไม่มีครับโล่ง ตรงนี้สิ เราหยุด โอ้ย ทีมเราก็จะลดเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออเออ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห จากข้างบน จากข้างบนก็มี ทีมเราสามัคคีกันมาก ยังไม่ต้องช่วย ตายกันหมดเลย โอ้โห ทีมเราก็ มัน โอ้ เขาก็กินพื้นที่เราอยู่เหมือนกัน เขาได้สามจุด เราต้องไปยึดเขาครับ ปาระเบิดไปกิน เก็บเพื่อน ตายแล้ว ไม่เป็นไร โอ้ ใส่สงครามนี้เราจะ พ่ายแพ้หรือเปล่าเอ่ย ไม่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  เราต้องไม่แพ้ สามสิบหก โอ้โห เราไม่รอดแล้วครับ ไม่รอดแล้วเรา ดีฟีด โอเคครับ สำหรับวันนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เรามาเจอกันต่อไปใน part หน้านะ เราทำเต็มที่แล้วนะครับผม ขอบคุณ จริงๆนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สำหรับวันนี้ เจอกันครับ